อะไรครับเนี่ย มาตึงเลยนะฮะทุกคนดอกแรก ดอกแรกไม่ไหลไม่ตึงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดิ สวยดิฮะ อ้าวไหลลงมาสวยดิทุกคน สวยดิ คูณ7เข้าไปดิฮะ แจกเจ โอ้โห แจกเจนะฮะทุกคน คูณมา25 บาท อ่ะ มาอีก2 3 ดอกนะคะ 4 ดอก มาคูณ11นะฮะ โอ้ สวยดิทุกคน เชี่ย ตัวจ่ายแพงนะฮะ ขึ้นมาเฉย สวยดีฮะทุกคนไหลแบบนี้ โอ้ free spin ของเรานะคะทุกคน ตึงจัด มา
운이 좋아요.
หมดไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับไหลนี้ มา104 บาทนะฮะ โอ้โห แจ่มดิ สวย
완전 멋져요.
109 บาทนะคะทุกคน ไม่แย่นะคะ เป็นการ ซื้อฟรีแรกของเรานะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะ มาเจอกันเช่นเคยในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ ทุกคนก็ วันนี้เราจะมาทำการเล่นเกม Super Golf Drive นะคะ ทุกคนก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะคะ ออกมาสักพักแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้เรามากันในทุน 500 บาทนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่แนะนำให้ทำการเล่นตามนะคะเน้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นค่ะทุกคน โอเคค่ะ มีซื้อฟรีแล้วนะคะทุกคน จะเป็นเช่นไรนะคะ ทุกคนก็ขอซื้อฟรีก่อนเลยนะคะ ทุกคนตอนแรกออกมายังไม่มีให้ซื้อฟรีนะคะ โอเคค่ะทุกคนขอเริ่มด้วยการซื้อฟรีก่อนเลยนะคะ ทุกคนก็การพนันเรามีได้มีเสียนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นเช่นไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ทุกคน
진짜 대단해요.
มา กดเริ่มไปเลยสิจ๊ะ มาทุกคน 10 หมุนของเรานะคะ จะเป็นเช่นไร โอ้ ขรึมจัดเลยนะฮะทุกคน อะไรครับเนี่ย มาตึงเลยนะฮะทุกคนดอกแรก ดอกแรกไม่ไหลไม่ตึงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยดิ สวยดิฮะ อ้าวไหลลงมาสวยดิทุกคน สวยดิ คูณ7เข้าไปดิฮะ แจกเจ โอ้โห แจกเจนะฮะทุกคน คูณมา25 บาท อ่ะ มาอีก2 3 ดอกนะคะ 4 ดอก มาคูณ11นะฮะ โอ้ สวยดิทุกคน เชี่ย ตัวจ่ายแพงนะฮะ ขึ้นมาเฉย สวยดีฮะทุกคนไหลแบบนี้ โอ้ free spin ของเรานะคะทุกคน ตึงจัด
멋져요.
มา
운이 좋아요.
หมดไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับไหลนี้ มา104 บาทนะฮะ โอ้โห แจ่มดิ สวย
완전 멋져요.
109 บาทนะคะทุกคน ไม่แย่นะคะ เป็นการซื้อฟรีแรกของเรานะคะทุกคน โอเคค่ะ ขอไปเริ่มกันที่เบ็ด1 บาทนะคะทุกคนไปที่30 หมุนก่อนเลยนะจ๊ะ ขอเปิดเทอร์โบไปด้วยเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วและความปังนะคะ อ่ะ ยังไงครับ โอ้ ไม่มานะคะ ตัวจ่าย เฮ้ย สวยดีมา3 คูณ3ก็ให้ดิฮะ อ่ะ ตัวอะไรแจก โอ้โห สนามกอล์ฟนะคะทุกคน คูณ2เข้ามา อ่ะ ยังไงครับ โอ้โห สัญลักษณ์ลึกลับของเราจะเป็นสัญลักษณ์ขอบแดงนะฮะทุกคน ขอบแดงจะมีผลก็ต่อเมื่อมันไหลนะฮะ สวยดีฮะ คูณ3เข้ามา อะไรแจกฮะทุกคน โอ้โห ตัวเจนะฮะ สวยคูณ4อะไรแจกทุกคน โอ้โห คิว โอ้ ตึงจัดเลยนะฮะ โอ้โห สวย นิ่งไม่ไหลนะคะทุกคน โอ้กำไรเรานะฮะ ขอไปที่เบ็ด3 บาทนะคะทุกคน 30 หมุนเริ่มเลย ยังไงครับ ยังไงอะครับ ไม่ไหล สวยมา3อะไรแจกทุกคน เออคิวอีกแล้ว
잘했어요.
โอ้ ตึงจัดเลย bet 3 บาทของเรานะคะทุกคนยังตึงขนาดนี้อะไรครับเนี่ย นี่มันหมดโปรโมชั่นแล้วหรือเปล่านะคะเป็นน่าเป็นไปได้นะคะทุกคน ซึ่งเปิดเทอร์โบแล้วอ่ะ โอ้ไม่มี big win ใหญ่ให้เลยนะคะทุกคน ยังไงอะครับโอ้ยสวยดีสวยดี โอ้โห ไม่ไหลนะฮะ scatter ก็ไม่เข้าตัวจ่ายแพงก็ไม่มาเลยนะฮะ จังหวะนี้ไปที่ bet 5 บาทนะฮะทุกคนโอ้โห จะเป็นเช่นไรนะคะ สวย แตกมาดิเคสวยดิฮะ คูณเข้าให้ทุกคนโอ้โหมาไหล ไหลอีกไม่ไหลแล้วนะฮะ จังหวะนี้เคมาแล้วโอ้โห ยังไงอ่ะ10 คูณ 3เข้าไปโอ้โหตึงจัด scatter ไม่ฟรีไม่เข้าฟรีให้เลยหรือ สวยดิคูณ4คูณ4อะไรจ่ายทุกคนโอ้โหคิว มาคูณ3โหโหโห อะไรจ่ายจังหวะนี้ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว โอ้10นะฮะ10นะฮะ เคมา1ไม่ไหล โอ้โห ตึงจัดเลย จังหวะนี้อุ้ยสวยดีคูณ4คูณ5เคโอ้โห อยากได้เคอ่ะทุกคน ตัวจ่ายเคจะแพงนะฮะ มา ถุงมือคูณ3เข้าให้ ตึงเหลือเกินตึงจ้าทุกคน สวยดิคูณ3อะไรจ่ายฮะอะไรจ่าย โอ้โห โอ้โห ตึงเกิน เหลี่ยมทุกดอกไอ้เพื่อนรักเอ้ย คูณ3มา โอ้โหเคมาทุกคนสวยดีสวยดีดอกนี้45 บาทนะฮะ ทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกม Golf Drive นะคะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะทุกคนอยากให้ทำการรีวิวเกมไหนนะคะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะทุกคนวันนี้หวานใจพาปั่นขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะก็สวัสดีค่ะ
Summer.